ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหา เสียบสาย USB นะครับ เชื่อมต่อระหว่างมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ มองไม่เห็นตัวมือถือเรานะครับ คุณจะเห็นในภาพไหมครับ ปกติทั่วไปนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ ตัวมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านทางสาย USB นะครับ สาย USB หรือว่าก็สายไอ้เส้นเดียวกับไอ้ที่เราไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ ถ้าเราถอดไอ้หัวแปลงไฟมันออกนะครับ มันก็จะกลายเป็นสายที่ไว้เชื่อมต่อนะครับ ระหว่างมือถือเข้ากับโทรศัพท์นะครับ กรณีคุณจะโอนย้ายไฟล์อะไรต่างๆนะครับ รูปภาพเพลงวิดีโอ อะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้นะครับ พอเราเสียบเชื่อมต่อนะครับ ไม่มองไม่เห็นนะครับ คอมพิวเตอร์มองไม่เห็นตัวชื่อโทรศัพท์นะครับ วันนี้มีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ผมทำเมื่อก็สำเร็จมาแล้วนะครับสำหรับวิธีการนะครับ วิธีการนะครับ ในที่นี้จะมี สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง เลยนะครับ ให้คุณมาที่ Start นะครับ Start คลิกขวา คลิกขวา Set Setting นะครับ คลิกที่ Setting นะครับ แล้วก็มาคลิกต่อที่ System นะครับ คุณเข้ามาที่ System นะครับ แล้วคุณก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับอะไร notification อะไรใน and action นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เสร็จมาถึงตัวพอมาถึงตัวหน้านี้นะครับ คุณจะเห็นให้คุณเลื่อนลงมาครับ get notification from this sender อะไรเนี่ยครับ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า อันไหนเป็น off นะครับ ให้เปิดเป็น on ให้หมดนะครับ บางอันก็จะไม่เกี่ยวกับตัวมือถือเรานะครับ แต่แนะนำให้เปิดให้หมดนะครับ ให้เปิดเป็น on ให้หมดครับ เปิดเป็น on ให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็กากบาทออกนะครับ แล้วก็ให้คุณถอดสายที่คุณเชื่อมต่อมือถือเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ถอดออกแล้วก็เสียบใหม่นะครับ ลองดูว่าตัว Windows นะครับ มองเห็นตัวมือถือเรายังนะครับ ถ้ายังนะครับ ถ้ายังนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีที่สองนะครับ ให้คุณมาที่ Start คลิกขวา แล้วก็มาที่ Search Search เสร็จนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า Device นะครับ Device Manager นะครับ Device Manager บางทีมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ให้คลิกเลยครับ พอคลิกเข้ามาที่ Device Manager เสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าให้คุณมาดูที่คำว่า Portable Device นะครับ คุณคลิกให้มันกางออกนะครับ คุณจะเจอครับ จะเจอบางทีก็จะเจอ New Volume แล้วก็จะเจอชื่อโทรศัพท์เรานะครับ ในที่นี้นะครับให้ที่ Portable Device นะครับ ที่ขึ้นไฮไลท์อย่างนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกขวาก่อน คลิกให้ขึ้นไฮไลท์สีฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มา Scan for Hardware Change นะครับนะครับ เสร็จแล้วก็คุณก็ลองเสียบสายที่ว่าเสียบหลังโทรศัพท์นะครับ เสียบที่ตูดมันนะครับ ที่พอร์ตไอตัว USB นะครับ ถอดออกเสร็จแล้วก็เสียบใหม่ ดูว่าคุณก็เข้ามาดูที่นี่ ดูว่าเครื่องคอมพิวเตอร์คุณนะครับ Windows มันมองเห็นชื่อโทรศัพท์ยังนะครับ ถ้ายังมองไม่เห็นอีกนะครับ คราวนี้ให้คุณมาลงมาที่ชื่อโทรศัพท์คุณเลยนะครับ พอลงมาที่ชื่อเสร็จให้คุณคลิกขวา แล้วก็ Scan for Hardware Change นะครับ แล้วก็ลองถอดใหม่ แล้วก็เสียบเข้าไปอีกอดูว่า Windows มันมองเห็นโทรศัพท์หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เห็นอีกนะครับ คราวนี้ให้คุณมาที่ Update Driver นะครับ คลิกที่ Update Driver นะครับ แล้วก็ให้มาคลิกที่ Search Automatic นะครับ for Driver นะครับถ้าว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วก็ The best driver for your device are already installed นะครับ แต่ว่าถ้าว่า ถ้าว่ามันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตัว Windows เดี๋ยวมันจะหาอัปเดตมาให้อัตโนมัตินะครับ อัปเดตให้อัตโนมัติ แล้วคุณก็ลองถอดสายใหม่นะครับ สาย USB ใหม่ แล้วก็เสียบกลับไปที่โทรศัพท์คุณใหม่ ลองดูว่า Windows มันมองเห็นโทรศัพท์เรายังนะครับ ถ้ายังอีกนะครับ ถ้ายังอีกคราวนี้นะครับ ให้คุณกลับมาที่ชื่อโทรศัพท์เอานะครับ คลิกขวาเลยครับนะครับ คลิกขวาเสร็จ แล้วก็ Scan for Hardware Change นะครับ แล้วก็ทำเช่นเดิมครับ ถอดสายออกนะครับ ถอดสายที่ตูดโทรศัพท์มันออก แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ ดูว่า Windows มันมองเห็นหรือยัง ถ้ายังไม่เห็นนะครับ วิธีสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ เช่น เช่นเดิมครับ มาที่ชื่อโทรศัพท์นะครับ มาที่ชื่อโทรศัพท์เสร็จคลิกขวานะครับ แล้วก็ uninstall มันออกเลยครับ uninstall device นะครับ คือลบตัว driver มันเสร็จ ลบตัว driver มันออกไปเลยนะครับ ลบตัวชื่อโทรศัพท์มันออกไป เสร็จคราวนี้ให้คุณกากบาทออกกรณีคุณลบแล้วนะครับ พอกากบาทออกเสร็จคุณมาที่ start start เสร็จนะครับ มาที่ power นะครับ แล้วก็ restart เครื่องคอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับ ระหว่างก่อนที่คุณจะ restart เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ให้คุณถอดสายที่เชื่อมต่อมือถือเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์คุณออกก่อนนะครับ พอ restart กลับมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณเสียบใหม่นะครับ เสียบใหม่นะครับ เสียบสายใหม่ คือที่ให้ restart เพราะว่าหลังจาก restart เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Windows นะครับ มันจะหาอัปเดต driver อะไรนะครับ ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ พอเครื่อง restart กลับมาเสร็จสักพักหนึ่งครับ ให้คุณลองเสียบเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว Windows มันจะจัดการเองนะครับ ให้คุณลองดูว่า เครื่องคอมพิวเตอร์คุณมองเห็นชื่อโทรศัพท์คุณหรือยังนะครับ นี่ครับก็เป็น สอง วิธีนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับ เสียบสาย USB นะครับสาย สายชาร์จเอานะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ มือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะโอนย้ายไฟล์นะครับ แต่ว่าตัว Windows มองไม่เห็นชื่อโทรศัพท์นะครับ ไม่สามารถโอนย้ายไฟล์ได้นะครับ ผมทำแล้วหายนะครับ ยังไงคุณก็ลองทำตามกันดูนะครับเผื่อ อาจจะหายแบบผมนะครับ คือสาเหตุที่ใช้สายเชื่อมต่อเนี่ยครับ เพราะว่าขี้เกียจจะไปแงะตัว memory มันออกมานะครับ ผมจะเอาเพลงลงในตัวมือถือนะครับ ถ้าเราใช้สายเชื่อมต่อเลย มันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปงัด memory ออกมานะครับ ครับยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ